สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ 25 กรกฎาคม 2566 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,526.30 จุด บวกเพิ่มขึ้นมา 2.49 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น 0.16% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 42,000 ล้านบาทเศษโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน แล้วก็กลุ่มท่องเที่ยว รวมทั้งกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มค้าปลีก และก็กลุ่ม ICT โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ MINT ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.84% ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 66 นี้จะเพิ่มขึ้นเท่าตัว year on year แล้วก็น่าจะมีการพลิกจากขาดทุนปกติ Q on Q ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจาก High Season ในยุโรป ทางด้านของเอราวัณราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.26% ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 66 นี้น่าจะพลิกมามีกำไรปกติได้ year on year ซึ่งก็จะถือว่าเป็น low season ที่แข็งแกร่ง ทางด้านของ SCGP ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.90% ก็หลังจากที่มีการรายงานผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 66 นั้นปรากฏว่ากำไรนั้นดีกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ ซึ่งก็มาจากการควบคุมต้นทุน ทั้งนี้มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 3 ปี 66 นี้ก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่องทางด้านของ BEM ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.27% ก็คาดว่าได้รับ sentiment เชิงบวกหนุนมาจากประเด็นที่ศาลปกครองกลางนั้นได้มีการยกฟ้องคดีปรับหลักเกณฑ์มูลค่ารถไฟฟ้าสายสีส้ม ทางด้านของไทยออยล์ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.06% ก็ได้แรงหนุนมาจากราคาน้ำมันที่มีการปรับตัวเพิ่มกันขึ้นมารวมทั้งค่าการกลั่นที่มีการฟื้นตัวกันขึ้นมาด้วยทางด้านของ PTTGC ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.68% ก็คาดว่าได้รับ sentiment เชิงบวกหนุนมาจากการที่จีนนั้นมีการเตรียมที่จะออกมาตรการที่จะสนับสนุนเรื่องของการบริโภครวมทั้งทางด้านของปัจจัยหนุนจากอุปสงค์อีกด้วย ทางด้านของ Jazz ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.70% ก็ราคาหุ้นนั้นมีการเก็งกำไรกันขึ้นมาหลังจากที่มีการประเมินกันว่าถ้าหากว่า Jazz นั้นมีการขายหุ้นของ Triple T Broadband แล้วก็ Jazz If ออกไปได้นั้นก็มีโอกาสที่จะบันทึกกำไรกว่า 25,000 ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งก็น่าจะทำให้ฐานะทางเงินของ Jazz นั้นดีกันขึ้นมา แล้วก็มีโอกาสที่จะหลุดเครื่องหมาย 4 นั่นเอง ทางด้านของ APL ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 6.58% ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 66 นี้จะขึ้นทำนิวไฮได้ ส่วนไตรมาส 3 ปี 66 นี้ก็คาดว่าผลประกอบการนั้นจะเป็นจุดสูงสุดของปี โดยทางด้านของจีน ญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา ยุโรป แล้วก็ไต้หวันนั้นมีการทยอยสั่งออเดอร์เข้ามาล็อตใหญ่ ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ EGCO ราคาหุ้นติดลบไป 6.91% ราชราคาติดลบไป 5.37% โดยมีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มกำไรนั้นน่าจะเริ่มลดลงในช่วงของปี 2568 นี้ ซึ่งก็มาจากโครงการขยายขนาดใหญ่ของโรงไฟฟ้า IPP นั้นใกล้ที่จะหมดอายุแล้วนั่นเอง ทางด้านของเชษเอเชีย ราคาหุ้นติดลบไป 3.77% ศักดิ์สยามลิสซิ่งติดลบไป 3.75% แล้วก็ไมโครติดลบไป 2.07% ก็คาดว่ายังคงได้รับ sentiment เชิงลบมาจากการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นมีการออกมาตรการแก้หนี้ครัวเรือนในช่วงของปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ